สวัสดีครับผมพี่น้อง มาเก็บแมงมันครับผมพี่น้องอยู่ในช่องภูผาพาลุยสวนครับผม นี่แหละครับผมพี่น้องแมงมัน ตัวแดงๆนี่แหละครับผม โอ้แม่เพิ่นก็ไล่เนาะครับเนาะ แม่แมงมัน แต่อยู่เงียวเงียวครับผม พี่น้อง เก็บบ่ไกลจากสวนผมหรอกครับผมพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละอยู่ใกล้เฮือน โอ้แต่อยู่เงียวอยู่ครับผมพี่น้อง จังไรเพิ่นก็จะลงหูแล้วครับผม เพราะมันสวยแล้วเนาะครับเนาะ แต่มาเก็บแต่เสาที่นั่นอยู่ครับผมพี่น้องหลายอยู่ ไม่รู้ว่าจะเก็บเอาเบิดบ่ครับ มือหนึ่งถือกล่องพี่น้อง นี่แหละครับผมพี่น้องนี่เพิ่งเก็บได้ ประมาณนี้นะครับผมพี่น้องยังบ่หลายปานใด โอ้ แม่เพิ่น ไต่ขึ้นมือ โอ้ ว้ายคันๆครับผมพี่น้อง แม่เพิ่นกัดคัน แม่แมงมัน อึ๊บ อืม หากินแบบ วิถี บ้านๆเนาะครับผม เก็บแมงมัน กิโลละแพงอยู่เลยครับผมแมงมันนี่ อู้ ทางนี้ออกหลายเลยครับผมพี่น้อง หลายหลาย เทิงโพ่นเด้อครับเด้อพี่น้องอยู่เทิงโพ่นครับผม ทางนั้นออกหลายอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ออกหลายออกหลายครับผมเก็บเอาเบิด นั่น ผมว่าแล้วต้องออกครับผมโพ่นนี่บ่ บ่ได้มาเลาะ เบิ่งโดดแล้ว เฮ้ยเก็บบ่เบิดมาเนาะ ก็เอายากเลยครับผม มีมีไปเบิดเลยพี่น้อง อยู่เทิงโพ่น เทิงจอมโพ่นเลยครับผมพี่น้อง ผมเสียวเบิดบ่ โอ้ เดี๋ยวผมต้องขอบ้างกล่องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่า อันอย่าโทษกันเด้อครับเด้อต้องขออภัย อ่านั่น ตรงนี้ด้วยครับผม เพราะว่า มันต้องเก็บส่วนหลายเนาะพี่น้องพุ่นนะ กอง กองกันคือยังอยู่พี่น้องนี่หมดนะ เอาละครับผมเดี๋ยวผมขอวางกองไปแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกตอนต่อไปครับผม นี่แหละพี่น้องอยู่ทั้งพ่นปวกครับผม นี่ได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง แมงมัน แต่นี่ถือว่าบอบหลายครับผมพี่น้อง แต่ผมขอ จะว่างกล่องอีกอยู่บัด โอ้เบิ่งพี่น้อง ธรรมชาติของมันแมงมันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตามธรรมชาติ นี่แหละพี่น้องมองได้ อุดมสมบูรณ์แน่นมักจะมีแล้วครับผม แมงมัน เก็บไปทอด ห้อยรสดีพี่น้อง แซ่บ ครับผม เมนูนี่สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง ถ้าขวนบ่ซ้ำ อันทอดมาได้เนาะพี่น้อง รสชาติมันบ่ได้ครับต้องทอดอย่างเดียว ทอดนัวอร่อยเลยครับผม ในส่วนของเมนูทอดแมงมัน นะพี่น้อง <laughs> ยืนมือเก็บเอาอย่างเดียวครับผมพี่น้อง ได้แต่ว่าไตไว้ไว้เด้อครับเด้อ แมงมัน ไตไปไว้ฝด <laughs> เก็บไปยากพี่น้องมันมึน ตัวมันเลื่อนอยู่ เก็บบ่ทันมันก็ อาจจะไตลงหู ต้องเก็บให้ทันครับผมพี่น้อง วันจะมันนี่เนาะ แต่ว่าแม่แม่หลายเด้อครับเด้อพี่น้อง รู้สึกว่าขั้นตัวแล้วครับผมพี่น้อง แม่เพิ่นจะหลาย แม่นี่ตัวเล็กๆเด้อพี่น้องเด้อผมลืมบอก ตัวคือมดแดง คือมดขั้นนี่แหละครับผมพี่น้อง คือมดขั้น เปิดบ่ โอ้ เบิดบ่ล่ะ ไปใส่บุ โอ้ ต้องพีเบิ่งดีๆครับผม ใบใหม่หลายโอ้ ขั้นขาแล้วครับผมพี่น้อง เริ่มขั้นขาแล้ว กัดขาเนาะครับเนาะ แม่ แม่แมงมัน รู้สึกว่าขั้นขาแล้วครับผม อ่ะเบิ่งทาง ทางนี้ครับผม ขอทางนี้ต่อเลย ใช่ละ ตาก็ไปเห็นน้ำบันใช่ละ หมดแล้วบ่ ใช่ละ ห่วย ไปใส่ลงหูบ่ละบ่ ห่วย หมดแล้วบ่พี่น้อง สิเบิดไว้เลย มันสิเมา อืมมีหมองเดียวบ่ มา บาด เพิ่งได้ซ้ำนี้น้องพี่น้อง เบิดพ่นได้ซ้ำนี้ครับผม เบิดแล้วเบิดแล้ว มันก็หน่อยเลยมา เบิดแล้วพี่น้องต้องเบิ่งไป ต้องไปเบิ่งไม้อื่นครับผมบัดนี้ เบิดแล้ว เบิ่งไม้อื่นครับบัด ไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ไม้กอไผ่ มีไม้กอไผ่ไม้หนึ่ง ที่ผมเก็บอยู่ประจำ ไปครับผมไปช่วมน้ำกัน ย่างขามก่อน ขามน้ำจับก่อนครับผม เดี๋ยวมืออื่นมาเบิ่งไหม ตรงนี้ มันอาจสีเบิดไว้ครับผม เพราะว่าออกเรื่อยๆนะครับเนาะนี่นี่ นี่นี่ นี่สามตัว อืม อุ้ยนั่นไตลงไปแล้ว เฮ้ย ใช่ละ ใช่ละเนี่ยใช่ละ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไม้ครับผม เบิ่งไม้ไหม พาพี่น้องส้ม เบิ่งไปครับผม เดี๋ยวไปขาม ลวดน้ำก่อนครับผมพี่น้อง ขามไปฟังหน้าเจ้าของไปแล้วครับผม มีพ่นเดียวผมเลย มา อ่าซองเบิ่งครับผม มามันจะยั่งมา ว่าตอนนี้ก็ยัง อ่าถือว่าเสาอยู่หรอกพี่น้อง แต่ว่ามีแดดแล้วล่ะครับผม มีแดด แน่แล้ว อย่ามันลงรูเนาะพี่น้องเนาะ อย่ามันลงรูเดี๋ยว อ่าตัดคลิปไปเบิ้ง ตอนต่อไปแล้วครับผมพี่น้อง พี่น้อง ตรงนี้ก็มีครับผมพี่น้องนี่ มอดกอไผ่แล้วครับผม โอ้ย มีแต่แมนครับผมพี่น้อง มีแต่แม่มัน นี่นะครับผมมองไม้กอไผ่ที่ผมบาน ต้องใส่มันลงหูแล้วครับผมพี่น้อง นะครับผมหูมัน หูมัน ต้องไปเบิ่งไม้แล้ว โอ้ ไป ไปไปน้อยแมงมัน ต้องมาแต่เสากูนี่ก็ครับผมพี่น้องต้องมาแต่เสากูนี่ อ่า หินเอาไว้ปั่นเตาครับผมพี่น้องนี่ ไม่กองกัน เดี๋ยวรอส้มไม้ ต่อไปครับผมพี่น้องผม ตรงนั้นก็กอไผ่เขื่อนครับผม กอไผ่คือกันสวนกล้วยผมนี่นะครับผมพี่น้องนี่ สวนกล้วยของภูผาพาลุยสวนเองครับผม กล้วยสามเดือนครับผมพี่น้องนี่ กล้วยสามเดือนใส่ปุ๋ยสองช่วงแล้วครับผมพี่น้อง กับสีดพ่นกันเชื้อรา รอบหนึ่งไปแล้วครับผม เดี๋ยวรอบต่อไป คงจะ รอฝน ออกน้อยนึงครับผมพี่น้อง รอฝนมากๆก็ฉีด พ่น ฉีดพ่นกันเชื้อราเอาไว้ครับผม พาพี่น้องลอดทงเลยครับผมพี่น้อง กล้วย ยังไม่ได้ตัดอัน อ่านี่เด้อพี่น้องนะยังไม่ได้ตัดอันนอ เพิ่งปลูกไป โอ้แดดแล้ว จะอยู่บ่เนาะครับ มันลงหูบ่หรอบ่ อย่าลงหูแล้วครับผมพี่น้อง บ่เหลือแล้ว แดดมาไปเบิด แดดมาบ่เหลือครับผมพี่น้อง ลงหูบ่แล้ว มาสวยพอครับผมพี่น้อง บ่เหลือเลย ปกติจะออกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอ เบิ่งมือหน้าครับผมพี่น้อง ต้องมาแต่เช้ากว่านี้ ต้องมาแต่ แต่อันเช้ามืดเลยครับผมพี่น้อง จังจะได้ ตอนนี้เขาก็ลงหัวแล้วครับผมพี่น้อง หมด อ้วน แมงมันครับผม <coughs> แมงมันครับ บ่เหลือบ่เหลือพี่น้อง บ่เหลือจักตัวเลย เอ้ยลงรูเลย บ่เห็นจักตัวเลยครับผมพี่น้อง ปกติจะหลายอยู่ครับผมมือ ใครอยู่ผมไปเก็บอยู่พ่นก่อน ผมไปเก็บอยู่พ่นก่อนเลยแต่ อ่ะมาประมาณนี้เลยพี่น้อง บ่หลายหรอกครับผมพี่น้องบ่หลายหรอก ต้องตื่นแต่เช้ามืดกว่านี้ครับผมพี่น้อง ถึงจะได้มันเนาะครับเนาะ ตื่นสายบ่ได้กินครับผม <laughs> ตื่นสายบ่ได้กินเลยครับผม ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปเก็บแมงมันครับผมพี่น้อง ขอบคุณอ่า ทุกตายทุกการติดตามได้รับชมเด้อพี่น้องเด้อ จากไหนก็ได้ครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆครับผมที่ เขามากดติดตาม รับชมเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง ขอบคุณ หลายๆครับผมสวัสดีครับ สวนกล้วยภูผาพาลุยสวนครับผม